แบบนี้ของปลอมชัวร์โอเคปะ มันต้องมี fat นี้นะแล้วเปิดออกมา ไอ้ fat แผ่นอันเนี้ยแผ่นแผ่นยาวๆอันเนี้ยมันจะต่อจาก stomach เมื่อกี้นะคะนี่อันนี้คือ stomach ให้เราดูข้าง fat ที่เรียกว่า omentum เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแผงอย่างนี้ปึ๊บ ย้วยลงมาเสร็จแล้วก็กลับไปต่อกับเอ่อ transverse colon ที่อยู่ด้านหลัง นี่แบบนี้นะคะ เออทำไมถึงต้องพูดด้วยเนี่ยเพราะว่าโอเมนคือสังเกตว่ามันจะมีออร์แกนที่ติดอยู่กับโอเมนตัมนะคะอย่างเช่น transverse colon เป็นต้น ถ้า tumor อยู่ตรง transverse colon แล้วก็ปรึ๊บเข้าไปในโอเมนตัมอย่างเงี้ยอย่างนี้มันก็คือ direct extension คือมันออกไปตรงๆใช่ปะมันก็ไม่เปลี่ยน stage แต่เมื่อไหร่ที่สมมติ ตัว tumor มันอยู่ลงแบบสมมติ ascending colon เนี่ยค่ะสังเกตว่ามันไม่ได้มีอะไรต่อกันเลยแล้วมันมี mass ที่โอเมนตัมอย่างเงี้ยต้อง submit แยกกัน เพราะว่าอย่างนี้คือแปลว่ามันมีอย่างน้อยก็เป็น stage สี่ เอ หรือเป็น metastasis ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นออร์แกนที่ อาจจะไม่ต้องแคร์มากถ้ามันไปมี mass ที่โอเมนตัมก็คือ เอ่อ transverse colon นะคะเพราะว่ามันอยู่ต่อกันอยู่แล้ว อ๋อ polyp นะคะ polyp เนี่ยจะต้อง ink ที่ base เสมอ ส่วนหาพยายามหาส่วนที่มันเหมือนเป็นพวกตัวที่ตัดมาเป็น raw surface นะคะและก็ submit in total ทั้งหมดนะคะจะก้อนใหญ่เท่าไหร่ตามเซนสี่เซนใส่มาให้หมดนะคะ ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นอันเล็กๆเนี่ยก็สบายหน่อยตัดครึ่งหนึ่งชรึบวางสองฝาได้เลยเสร็จแล้วเรียบร้อยแต่ถ้ามันใหญ่ล่ะทำยังไงดี ถ้ามันใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่แกนกลางแล้วทิ้งข้างๆนะ คุณก็ trim ข้างๆออกไปนะคะแต่ว่าเราอยากได้ส่วนที่เป็นแกนคือไอ้ส่วนที่เป็นแกนเนี่ยมันมักจะไม่ใช่มักจะมันจะเอาไว้วัด margin ค่ะกรณีเกิดเราตัดแค่ตรงนี้ถ้าเราตัด section cross section ตรงนี้จะเห็นว่าฝั่งฝั่งด้านหน้ายังมีถุงขยะอยู่ใช่ ก็อันนี้เป็น ถุงขยะที่คลุมระหว่างตรงด้านหน้ากับด้านข้างนะคะ ของส่วน rectum ด้านบน ถ้าเกิดเราตัดลงมากลางๆหน่อย ตรงนี้ มันจะเห็นว่า ถุงขยะมันคลุมแค่ด้านหน้าเท่านั้น ตรงโซนนี้แล้วก็ขีดด้านหน้าแล้วก็กลับไปเลย ส่วนอีเขียวๆนี่คือส่วนที่เป็น fat ด้านหลังหรือผนังของถังขยะนี่ ส่วน lower rectum จะเห็นว่ามันฝังอยู่ใน irregularity หรือความที่มันดูแบบไม่เท่ากันเท่าไหร่ แล้วก็เอ่อเอาเอาประมาณนั้นแล้วก็ไม่มี coning coning คือการการที่แบบหมอเขาจะคว้านตรงนี้แล้วเขาก็เลยแบบ อืมพูดไงให้ชัดดีนะเหมือนเอามีดคว้านลงไปลึกๆแล้วตรงปลายอะ fat มันเลยเหลือน้อย coning คือการที่มันเป็น shape ลงมาเหมือน cone shape แบบนี้ แต่อันนี้ไม่มีก็คือตรงข้างล่างเนี่ย มันยังดูความกว้างพอๆกับข้างบนนะคะ ถ้าเกิด nearly complete ใช้เกณฑ์อย่างไร ใช้เกณฑ์ว่ามี surface defect คือตรงไหนที่มี fat หลุดหายไปเกิน ห้ามิลลิเมตร แต่ว่า ความลึกที่ fat หลุดไปเนี่ยเรายังมองไม่เห็น muscularis propria อย่างนี้ก็ให้เป็น nearly complete นะคะ ส่วน incomplete คืออย่างนี้เลยคือแบบเออเขาเลาะออกมาไม่ได้ มันคงติดมากอะไรเงี้ย พวกนี้ก็คือเลาะยาก fat ออกมาไม่เยอะ ก็จะเป็นแบบเห็น muscularis propria ได้ด้วยตาเปล่าแบบนี้ก็จะให้เป็น incomplete นะคะ โอเค สำหรับ anus อันนี้ก็เป็น landmark ส่วนมากวันนี้มาเน้น landmark เพราะว่าไอ้เรื่องตัด proximal distal margin น่าจะไม่มีปัญหา เออ landmark ของ anus เนี่ย เราจะแบ่งยังไงว่าอันนี้เป็น rectum หรือ anus อืม มันก็ลงมาเป็นท่อเหมือนกัน อืมทำไงดี คือ landmark ของ anus เนี่ย เดิมเขาให้นิยามโดยใช้ clinical ค่ะ ก็คือ เวลาที่หมอทำการตรวจร่างกายคนไข้แล้วเอานิ้วแหย่เข้าไปในก้นเนี่ย แล้วก็บอกให้คนไข้ขมิบค่ะ มันจะมีตำไอตำแหน่งที่รู้สึกว่ามีอะไรมารัดเนี่ย ก็คือตำแหน่งที่มี muscle มันขยับถูกปะอันนั้นคือ sphincter ของคนไข้ ก็ พวกหมอเนื่องจากมันเป็นคนกำหนด landmark นะเขาก็เลยกำหนดว่าโอเค งั้นตำแหน่งที่ พี อาร์ ก็คือตรวจตรวจทวารหนักด้วยนิ้วเรามีเราให้คนไข้ขมิบเนี่ยเรามีแรงตัดตรงนั้นอะคือตำแหน่งที่เป็น landmark แบ่งระหว่าง เหนือขึ้นไปคือ rectum ต่ำลงมาคือ anus นะคะ ก็ด้านบนจะเป็น levator ani muscle ด้านล่างก็จะเป็น intersphincteric groove ซึ่งสองอันเนี้ยมันคลำได้ แต่ปัญหาคือพอคนไข้โดนตัดไส้ออกมาแล้ว เราจะบอกให้เขาขมิบได้ไหมไม่ได้จะบ้าเหรอทำไงดีเนี่ยเราถึงจะรู้ว่า landmark มันอยู่ตรงไหน ให้เราไปหันดู muscle ข้างๆหรอก็ไม่ใช่นะคะ นี่เรามี solution มาให้ท่านแล้วอ่ะตำแหน่งล่างสุดของ anus เนี่ยง่ายหน่อย ตำแหน่งล่างสุดของของ anus ถ้าเป็น clinical เขาจะดู เป็น groove อันนี้ซึ่งมันคลำได้ ของเราก็ไม่ยากค่ะดูระหว่าง mucosa กับ skin สีไม่เหมือนกันอยู่แล้ว mucosa ออกสีชมพู แล้วก็ skin ก็จะเป็น ส่วนที่มีเคอราตินมันก็จะออกน้ำตาลหน่อยพวกนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกันคือเราใช้ mucosa skin junction เป็นขอบล่างของ anus นะคะ ปัญหามันอยู่ที่ขอบบนนะคะ ขอบบนเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เราจะมองด้วยตาเปล่าแล้วดูได้เลย อืมเขาก็ ให้กำหนดเส้นหนึ่งขึ้นมาแล้วบอกว่าเอาเหนือ